สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้โชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำรวย มีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ขอให้มีลูกค้าเยอะๆ มีผลประกอบการ มีผลกำไรที่ดี มียอดเงินเข้ามาเยอะๆนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมลัคนาราศีกุม ในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 ก็คือตั้งแต่ เดือนมกราคม 66 ถึงเดือนมีนาคม 66 นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีกุมคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ การทำนายดวงชะตานะคะ ก็อาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็ปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา หากมีสิ่งที่ดีก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา ก็ขอให้ท่านได้รับทราบ แล้วก็รับไว้เป็นแนวทางในการที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือแนวทางในการที่จะรองรับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะใช้เป็นแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆตามมานะคะ เพื่อเฝ้าระวังไว้เพื่อที่จะทำให้ปัญหาที่อาจจะมีมาจากหนักก็กลายเป็นเบาจากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นได้นะคะ ขอแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอให้คิดบวกมีพลังบวก แล้วจะเป็นการที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านจะทำให้ท่านสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้ผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 นี้ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันที่ด้านการงานกันก่อนนะคะ การงานในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2566 นี้ ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีสำหรับชาวกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้ทำ อะไรใหม่ๆนะคะ จะมีแนวคิดใหม่ๆในการที่จะขยับขยายช่องทางในการทำงาน หรือขยับขยายช่องทางในการทำธุรกิจการค้า ในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีโอกาสได้สร้างความมั่นคงทางด้านการงานนะคะ แล้วก็การงานของท่านเนี่ยจะมี การเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมหวังในช่วงนี้แม้ว่าในช่วงนี้ ท่านอาจจะมีงานเข้ามามากมีงานเข้ามาเยอะแล้วก็อาจจะมีภาระงานเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในช่วงนี้ก็จะเป็นการ ที่ท่านอาจจะรู้สึกว่ามีความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในการทำงานนะคะแต่ก็ขอให้ท่านมีกำลังใจค่ะเพราะว่าจะเป็นการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแต่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีจะส่งผลดีต่อความมั่นคงในอนาคตแล้วก็ความมั่นคงใน ชีวิตการงานแล้วก็การเงินของท่านในอนาคตที่จะตามมานะคะแล้วก็จะสร้างผลดีจะทำให้ท่านเนี่ยมีผลงานที่ดีจะมีชื่อเสียงที่ดีในด้านการงานจะมีเครดิตดีในด้านการงานนอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็จะเห็นถึงผลงานของท่านแล้วก็จะให้ความไว้วางใจจะมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือโอกาสสำคัญในการทำงานสำคัญให้ท่านได้ทำซึ่งก็จะเป็นการยิ่งทำให้ท่านเนี่ยมีโอกาสได้โปรโมทได้ถูกโปรโมทหรือได้ถูกผลักดันให้ได้มีโอกาสดีๆมีช่องทางดีๆในการทำงานที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังให้กับท่านในช่วงเวลาต่อมาได้เป็นอย่างดีนะคะ ท่านที่ ทำงานทางด้านงานประจำหรืองานข้าราชการหรืองานรัฐวิสาหกิจในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานของท่านจะมีความโดดเด่นจะมีความมั่นคงท่านจะมีความสำเร็จสมหวังในหน้าที่การงานการงานของท่านจะ ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะจะช่วยทำให้ท่านเนี่ยได้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปรับผิดชอบหน้าที่การงานที่มี ความสำเร็จหรือมีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะจะมีโอกาสได้ รับช่องทางหรือโอกาสดีๆจังหวะดีๆในการที่จะพัฒนาผลงานออกมา ยิ่งสร้างความโดดเด่นให้กับ ตัวของท่านได้มากขึ้น ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีโอกาสได้มีทีมงานใหม่ๆหรือผู้ร่วมงานใหม่ๆเข้ามานะคะซึ่งก็ จะมาช่วยกันในการ พัฒนาหรือในการทำงานของท่านได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้ สำหรับท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์หรือเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือ ทางไกลหรือท่านที่ทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีการงานของท่านจะประสบความสำเร็จจะไปติดต่อเจรจาหรือนำเสนออะไรกับใครในช่วงนี้ถือว่าจะโดดเด่นนะคะผู้คนจะให้ความสนใจแล้วก็จะให้การตอบรับในการพรีเซนต์งานหรือในการที่ท่านนำเสนอสินค้าหรือนำเสนอกิจการ หรือช่องทางการทำงานของท่านได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะนำมาซึ่งผลประกอบการหรือรายได้ให้กับท่านได้เป็นอย่างดี ท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้ ท่านก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ จะมีลูกค้าเข้ามามาก จะสร้างผลประกอบการที่ดีให้กับท่าน จะสร้างผลกำไรสร้างเม็ดเงินให้กับท่านได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะ ได้มีโอกาสที่จะกอบโกยหรือจะประสบความสำเร็จสมหวังในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้ ถ้าคิดจะขยับขยายกิจการหรือเพิ่มการลงทุนในช่วงนี้ ขอให้ดีเลย์ออกไปก่อนนะคะ หรือชะลอออกไปก่อน เพราะว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะ ถ้าหากท่านจะลงทุนเพิ่มหรือ จะลงทุนก้อนใหญ่ในช่วงนี้อาจจะทำให้ผลประกอบการของท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังนะคะในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้ จัดทำการตลาดหรือการโปรโมทอะไรไปเพื่อ สร้างให้ผลงานของท่านได้ มี ลูกค้าเข้ามาเยอะลูกค้าเข้ามามากในแบบที่เป็นอยู่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ท่านที่รองานหรือรอการสมัครงานไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีทางด้านการงานเข้ามา มีโอกาสที่จะได้งาน แล้วก็จะได้งานในส่วนที่ท่านชอบและที่ท่านถนัดนะคะ ในช่วงนี้ท่านก็ในเรื่องของการงานเนี่ย ท่านจะมีโอกาสได้ทำอะไรในแบบที่ตัวเองได้ชอบนะคะ แล้วก็ท่านจะมีโอกาสที่จะ ได้ พัฒนาการทำงานได้ศึกษาหาความรู้ในการที่จะมาต่อยอดในการทำงานของท่านในช่วงนี้ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีในด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดี จะมีความมั่นคงทางด้านการงานด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจะจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทอง จะมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการสร้างรายได้ หรือจะมีช่องทางในการ หาเงิน หรือมีรายได้มีรายรับเข้ามาได้หลายทาง ในช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือมีแนวคิด หรือมีวิธีการที่จะ สร้างแนวทางในการที่จะ สร้างงานสร้างเงินเข้ามาให้กับท่านได้เยอะ ท่านจะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีโอกาสที่ท่านจะมีโชคมีลาภเข้ามา มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนในช่วงนี้ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือญาติผู้ใหญ่ของท่านจะช่วยสนับสนุนช่วยเหลือท่านทางด้านการเงินเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะคะ แต่ว่า แล้วก็ท่านที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีนะคะ จะขายที่จะขายบ้านได้ตาม เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้นะคะแล้วก็จะสร้างผลประกอบการหรือสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนที่ดีท่านที่ทำงานออนไลน์หรือที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศหรือทางไกลก็ถือว่าจะสร้างรายได้สร้างเงินให้กับท่านได้ดีในช่วงนี้นะคะทำธุรกิจการค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะสร้างผลประกอบการที่ดีมีรายได้ที่ดีเข้ามามากแต่ว่าในช่วงนี้ ท่านก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแล้วก็จะมีโอกาสที่จะเสียเงินนะคะอาจจะเสียเงินไปกับการใช้จ่ายในบ้านหรือกับญาติหรือกับคนในครอบครัวหรือการซ่อมแซมบ้านรถนะคะ แล้วก็อาจจะเสียเงินไปกับรายจ่ายที่ อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินออกไปโดยที่ไม่ได้คาดฝันนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้วางแผนการใช้จ่ายให้ดีแล้วก็วางแผนเผื่อสำรองกรณีที่จะต้องมีการใช้เงินฉุกเฉินด้วยนะคะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ท่านก็จะยังมีรายได้เข้ามาเยอะนะคะจะสามารถบริหารจัดการ ในเรื่องของการเงินของท่านให้หมุนตัวได้คล่องดีอยู่นะคะแล้วก็ท่านที่ในช่วงนี้ท่านที่อยากได้บ้านได้รถก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสมหวังนะคะมีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถ ในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าให้ระมัดระวังในช่วงนี้หากต้องทำเอกสารสัญญาใดๆในช่วงนี้ขอให้ระมัดระวัง ตรวจสอบตรวจทานให้ดีก่อนนะคะเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาได้ สำหรับทางด้านของความรักนะคะคนโสดในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ จะมีคนอยากเข้ามาคบมาคุยมาสานสัมพันธ์ด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่นต่างแดนหรือที่อยู่ทางไกลนะคะแต่ว่าเราก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกดีมีฐานะดีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ลองรับพิจารณาดูนะคะลองศึกษาดูศึกษานิสัยใจคอดูว่าจะเป็นไปได้ไหมจะมีความเข้าอกเข้าใจกันหรือมีทัศนคติที่ตรงกันไหมนะคะลองพิจารณาศึกษาดูกันไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะในช่วงนี้ท่านกับคู่ของท่านก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะในเรื่องของความรักยังมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะดูแลเอาใจใส่กันดีแล้วก็คู่ของท่านก็ยังจะช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงินแล้วก็ในด้านต่างๆนะคะคู่ของท่านจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็ หาเวลาดูแลเอาใจใส่กันให้ดีตลอดไปนะคะจะได้สร้างบรรยากาศความรักที่ดีๆร่วมกันตลอดไปนะคะสำหรับทางด้านสุขภาพนะคะในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การเจ็บป่วยในโรคที่เคยเป็นแล้วอาจจะกลับมาเป็นใหม่นะคะในช่วงนี้แล้วก็โรค กรดไหลย้อนโรคที่เกิดจากการทำงานหนักนะคะหรืออาการนอนไม่หลับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะอย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไปหาเวลาไปพักผ่อนผ่อนคลายนะคะให้รู้สึกว่าได้ enjoy ได้รู้สึกว่าคลายความเครียดไปบ้างนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้สำเร็จนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะแล้ว ขอให้ได้พบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ